ลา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 ยูดูดูเออไอ้ไอ้ไอ้เกิดอะไรขึ้นวะเออ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะปู่ย่าตุยาทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่ในแม่ค้าแบบนั้นนะคะว้ายเฮ้ยซีไฟไหม้นะคะไม่ไม่รู้ด้วยนะใครทำก็ไม่รู้นะคะก็ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นหมู่บ้าน เอ บี ซี นะคะเย้ นะคะคอมพังค่ะ <laughs> มันก็เล่นโทรศัพท์แทนนะคะโอ้ชิ้นปากมากเลยค่ะยู วู้ฮู้ ตอนนี้เราก็ต้องต้องเปิดโหมดซอมบี้นะคะมันก็ต้องไม่ได้เล่นนานๆนะคะโหมดซอมบี้นะโอ้ ดู ที่จริงนะคะที่จริงมีหมู่บ้านสองแห่งนะคะมีทั้งเอ่อหมู่บ้านอะไรบ้างนะ หมู่บ้านเอ่อชายกับหญิงใช่ไหมอันนี้เป็นชายนะ ก็นะคะก็ของตกอุ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของทำไมตรงนี้เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะไปบ้านหลังนู้นกันเราไปกันเลย โอเคนะคะเราก็มาถึงแล้วถ้าเกิดมีเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วยนะคะ เย้เราได้อาหารมาแล้วยูเราไม่ได้อดอยากกันนะคะ ลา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  อืมอะไรนะเนี่ยมีบ้านอะไรอยู่ไหมนะ ไม่มีอะไรเลย ลาลาลา เดี๋ยวเราขอกินกันก่อนนะคะ เอิมครั้งนี้นะคะเอิมเราก็ได้อาหารมาเยอะแล้วนะคะเราก็จะมาหาบ้านอยู่กันนะคะอุ๊ย ไม่เป็นไร เราก็ต้องหาแกะก่อนนะเอาแกะตัวนั้นเป็นตัวแรกเลย แกะจ๋าแกะแกะแกะกระต่ายเอ้ยนั่นไม่ไก่ใช่ไหม อืม ใส่เล็กก่อน ออเดอร์ อืม เออ กิน กินขนมปังแมนก่อน นะ เราก็จะเอาเออบ้านใกล้ๆตรงห้องครัวนะก็นะ เดี๋ยว อยากได้ขนมปังมานานเลย จะให้เยอะๆเลยก็จะไม่ได้อดอยากนะ ก็นะคะก็นี่นะคะเก้าเก้านะมันจะมี อะไรนะ Q B H ลองคานะคะ เอ้ยวางไม่ได้ เสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะคะ โอเคมาถึงกันแล้วยู บ้านหลังนี้แล้วกันโอเคแล้วก็มาบ้านหลังนี้นะคะแล้วก็ไปเอากล่องก่อนแป๊บนึงนะ แถวนี้ก็ขี้เกียจตัดไม้มากเลยนะ มาจัง ติดดีดีดี ดีดีดี ดีดีเราต้องไปตรงนั้นไหม ไปดูบ้านหลังนั้นดิโอ้ what the fuck you เราต้องช่วยหมู่บ้านนะ เราก็ลืมไปเลยอะ เฮ้ย หมู่บ้านเดี๋ยวช่วยเองเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วยหมู่บ้านอย่าตายอย่าเพิ่งตายอยู่กับฉันก่อน นายจะให้พวกเราอยู่เนี่ยนะเราอยู่ไม่ได้แล้ว ทำไมอะ เราตาย วิทก็นะคะหมู่บ้าน เอ บี ซี พวกนี้ก็ไม่ได้เรื่องเลยนะ น้ำใกล้ๆมีทำไมไม่ไปวะ นะคะพี่ก็อยากรู้นะว่าทำไมมันระเบิดแถวนี้ นะ ก็ไม่รู้สาเหตุใช่ไหมพวก ใช่อืม ไม่ได้เรื่อง หาแล้วก็ อืมเอ้ยเราจะเอามากล่องไม่ใช่เหรอวะ อืม เต่าใกล้ๆก็มีเนาะ ลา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  โอเคนะคะแล้วก็ต้อง ไปเอาโต๊ะคราฟอีกนะนี่ใกล้ๆบ้านเราเลย อืม ขอแล้วกันนะ พอดีบ้านฉันอ่ะไม่มีโต๊ะคราฟฉันไม่ได้ตัดมาอ้าวแล้วแรงไม่ตัดมาล่ะโอ้ใช้ขี้เกียจอะไป นะคะพี่ก็ชอบเรียกผมไปสิว่าหัวโตเมนอ้ายหัวโตลาลา ลาลาลา แถวนี้ก็ต้องมีมงสมุดนี่ไงนะคะโต๊ะคราฟก็มีอีกนะคะแกะแกะแกะจ้าแกะแกะจ้าแกะแกะจ้าแกะเอาไหมจ๊ะนี่พี่ให้นะ ให้เพื่อนขอ อืม ถ้าเกิดจะคราฟเตียงนะคะก็ใช้ขนแกะอะไรก็ได้นะคะก็สีอะไรก็ได้เลยนะ สีอะไรก็ได้แต่มันจะได้เป็นเตียงนอนสีแดงถ้าเกิดเวอร์ชันนี้นะ อืม อ๋อ อ๋อได้แล้ว นะก็ไม่ได้ลงคลิปนานนะก็ขออภัยด้วยนะคะ จากเขาวันไหนนะที่ที่ลงเกมอะไรนะ ไออินัสเกะอะไรนะ ไอมันเป็นฮีโร่จะไปพี่ก็เล่นไม่เป็นนะก็ลองเล่นอุ้ยเล่นเป็นแล้วนะแล้วก็พี่ก็ลบไปแล้วนะไม่มีภาคอะไรหรอกนะ นะ นะคะจากที่เรามีขนแกะสองต้องหาตัวหนึ่งนะคะเพื่อจะมาทำเตียงค่ะหยอกร็อกเกอร์ นะคะ ไปสิวะ เอออย่ามา อืมโอ้ พูดอะไรไม่ได้เลยเนาะไอ้ ลาลาลาอุ้ย นี่แกสองตัวแน่ๆฝั่งนู้นนะคะกับฝั่งนี้ What the fuck you เราได้เตียงแล้วแต่เราไม่มีไม้ ลาลาลาอืมแก่ไหนวะ เฮ้ยแก่วะ แก่ไหนวะ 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 ก็เจอเออ อะไรดิ เจอสองตัว เอาใกล้ๆชี อืม ต้องลงไปอีกเอา ไปเอาแกะไปเอาแกะไปเอาแกะ ลาลาลา แกะจ๋าแกะไปกินไข่พะโล้กับพี่ไหมไม่ไปหรอก อืมแกะพวกนี้นิสัยไม่ดีเลย ไม่ชอบเลยนะ ก็นะคะจากที่อะไรนะ ได้ค่อยได้เล่น เปิดโหมดซอมบี้เลยก็เพราะว่าพี่กลัวไงกลัวมากจนพี่ ไม่อยากเล่นเลยนะ ก็นะคะพี่ก็เป็นคุกกี้รันนะพี่เล่นอะกากหน่อยนะคะปกติก็เท่แล้วก็นะคะพี่ก็ซื้อตัวใหม่ขึ้นไปกระต่ายดวงจันทร์นะคะ ถ้าใครได้คุกกี้รันก็ ไม่เป็น ก็ ดีละ ถ้าก็มีเกมใหม่อะต่อสู้อะไรพวกนั้นใช่ปะ ห้า วี ห้า ใช่ปะถ้าใครใครก็เล่นเลยนะคะ ถ้าใครเจอพี่ก็ ก็ได้เข้าช่องร่วมด้วยนะคะ อืม อืมลาลาลา เฮ้ย ก็ไม่ได้ร่วมอะไรกับคนอื่นหรอกนะ ก็นะคะก็มีไลน์เพื่อนเยอะนะก็ไม่ได้เล่นกับเพื่อนโย ยะ นะคะ ก็เล่นหนังสนามใช่ปะมีแต่แค่น้องแค่ทำไมพี่ชอบได้ดูหรอแก พี่ว่ายังไม่ได้ฆ่าอะไรเลยจริงๆพี่สาบานนะอืมไม่ได้สาบานหรอกพี่ฆ่าหลายครั้งหมดพี่ก็ฆ่าไอ้อ่านหลายครั้งนะหลายหนด้วยนะคะก็ ก็มันสนุกดีไงนะก็นะคะ ต้องหาชีวิตรอดตอนที่หนึ่งนะ แต่ก็ตอนมีหลายตอนนั่นแหละนะนะก็ไม่เกรงใจหรอกนะเกรงใจมนุษย์มากกว่านะเดี๋ยวพี่ตีมา โอเคนะคะ พอซอมบี้กัดกัดประตูพังว่ะ แล้วก็ก็อืมได้มาเตียงนะมันเตียง สอง เย้ได้เตียงแล้วนะคะเย้งปิง นะคะพี่ก็จะคาบดาบก่อนแล้วกันนะค้อน ขวานเอ๊ะมันก็เหมือนกันแล้วเนาะเพื่อนแบบว่าบ้ามันไม่ใช่มั้งก็มันก็เหมือนไหมล่ะเอออี ดอก ดึงดึง เอาเดี๋ยวค่อยเอาเตาเผามาในนี้แล้วกันนะ แล้วก็นอนก่อนเลย แล้วก็เออ นอนก่อนนะคะ ปิงโอเคตื่นแล้วนะคะ อากาศสดชื่นนะคะเราก็ไปเอาเตาเผากันเลย โอ๊ยเราว่าใกล้ๆมันอันตรายเกินไปไหมวะ อืม อุ๊ยอยากได้หินเนี้ย ชอบมาก เย้ ได้ด้วยอู้ เพื่อเอามาทำ ตกแต่งเอา ตกแต่งสวยๆงามๆนะคะ ก็เป็นหินแบบแปรรูปนะ อืม นี่สวย ต่อก็เป็นมันละวะ มันเหรอ เข้าเหมืองตัวเนี้ยกันนะ พี่ชอบทำเหมืองตรงนี้ มัน มันสวย แต่มันไม่มีหินอะไรเลย ก็นะคะ ไม่เห็นก็ ปล่อยมันไป แต่พี่เคยเจอหินแถวๆก้อนหินนะ เดี๋ยวเราไปกัน ยู What the fuck ตอนที่เมื่อกี้พี่ไม่ได้ถ่ายนะก็โอ้ย โอ้ยเหี้ยตกใจหมดเลย โอ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายก็ กำลังจะไปอันอันนั้นใช่ปะ ไอ้เหี้ย What the fuck มันมาได้ไงอะ ถ่ายซิอะไร ลองถ่ายดิ คิปเปอร์ เฮ้ย เหี้ยบล็อกไม่พออะหมายความว่าอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมบล็อกไม่พออ่ะ โอ้ยเหี้ย พี่ว่าพี่หนีก่อนนะคะเพราะว่า creeper เยอะมากเลยนะก็พี่ก็ไม่อยากสู้กับมันนะพี่ก็ ก็กลัวมันนะ ขอขึ้นบนนี้นะ พี่กลัวมันมากเลยอ่ะ พี่เสียวแล้วเนี่ยหัวใจวายเลยอ่ะโอ้ย พี่ก็ไม่อยากพูดคำหยาบนะก็พูดออกมาแล้ว พี่เสียวเลยนะก็ creeper เนี่ยน่ากลัวที่สุดแล้วนะ ก็พี่ไม่อยากโดนทำอีกนะ ก็พี่กลัว นั่นไง creeper ไอสัตว์เอ้ย อีเวนตะไลไส้แตก นะคะพี่ก็ไม่อยากไปแล้วไม่อยากไปแล้วไม่อยากไปแล้วโอ๊ย มากับใครพี่ว่าขี้ขลาดก็หาได้เลยนะคะ ใช่พี่ขี้ขลาดมาก ถูกจริงๆนะคะ เอ้ยประตูอยู่นี่อีกดอกเอ้ย พี่ก็งงเองนะ งงเองกับมือเว้ย what the fuck
งานคือเขาต้องพุทให้เราให้เซ็ตงานจะไปพุทนั่นหาก็ไม่ได้มันเสียเขานะ
ถ้าเกิด creeper ระเบิดอีกพี่จะไม่ลงคลิปต่อไป <laughs> เราเล่น อ๋อ ก็ลงเหมือนเดิมแหละ นะคะ เอ้า ระเบิดบนหลังคา ก็พี่ก็งงเฮ้ย creeper creeper มันได้ยังไงอะเออ ก็นะคะก็งงตามเคยนะ ก็ไม่มีบล็อกอะไรละก็เอาบล็อกพวกนี้แล้วกันนะ อืม เอาหินไป หมดแล้วโอ้ย พี่กลัวมากเลยอะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็เข็ดแล้วนะคะ ที่โดน creeper ระเบิดนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ อาจจะเป็นคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะ บ๊ายบาย
เอาของของที่เรา